สวัสดีครับ พบกับ Amara Electric ครับ ทีมงาน Amara Electric วันนี้พามาดูงานไฟฟ้าภายในอาคารครับ งานเดินไฟฟ้าใหม่หมด อันนี้ก็จะเป็นสภาพงานไฟเก่าของลูกค้านะครับ อันนี้อันเก่าเขามีฝ้าครับ และทีนี้ปลวกกินครับ เขาก็เลยต้องรื้อฝ้าลงมา แล้วก็ทำสีใหม่ ไม่ปิดฝ้าลูกค้าบอกไม่ปิดฝ้าแล้วขอเป็นงานเดินโชว์ครับ อันนี้เราก็จัดให้ครับ เป็นท่อดำสีดำจัดให้เลยครับ โดยทีมงาน อันนี้เป็นสภาพเก่าครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ดูครับ พวกปลั๊กพวกสวิตช์ก็จะเป็นอันเก่ามาเลย เราก็ซื้ออันใหม่เปลี่ยนเป็นสีดำเลยครับ ของพานาครับ ใช้ของดี ส่งงานครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะไม่เหมือนงานที่กรีดฝังผนังใหม่นะครับ อันนี้เป็นงานแก้ไขระบบเดิมครับ จากตอนแรกที่อื้อหือสุดๆครับสภาพ ตอนนี้ก็เปลี่ยนตู้ให้ลูกค้าใหม่ พร้อมกับเดินระบบกาวครับ บ้านลูกค้าหลายปีครับ ไม่มีระบบกาว ก็จัดให้ครับ งานของเราก็จะเน้นงานดัดท่อ ใส่สปริงดัดท่อครับ พวกผมจะไม่ค่อยใส่พวกข้อโค้งอะไรครับ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะเน้นในการดัด อันนี้คือภาพมุมกว้างครับ ก็ออกมาก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ